สวัสดีครับ นี่ก็เป็นสนามฟุตบอลนะครับพี่น้องนะครับ มุนซานสเตเดียมนะครับ สนามฟุตบอลมุนซานสเตเดียมอันนี้ เสาสนามซ้อมกันนะครับ เสาสนาม ซ้อมเหรียญ6คนนี่นะครับเสาหอด4 ทุ่ม นะครับให้เขาเปิดไฟให้ได้สิละเสาสนามหอด4 ทุ่มครับ มีครับมีหา6คน อันนี้โคตรเตะเพิ่นเอาสมุด มาส่ง ทีมงานนะครับเตะวันอาทิตย์นี้นะครับ ครับแบบเอาจริงเอาจังครับวันอาทิตย์นี้มีแข่งครับผม ครับขณะนี้มื้อนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์วันอาทิตย์นี้มีแข่ง ผมก็อาจจะ ไม่ได้ไปเบิ่งนะครับ เบิ่งบรรยากาศสนามบอลนะครับยามเมื่อคืน ก็ถือว่าได้ทดลองกล้องไปได้ตัวนะครับ ทดลองกล้องไปได้ตัว นะครับ
โมงเล็กไงที่
สวยเลยนะครับ
ตอนหลังแค่โมงเดียวนะ
ถ่ายไฟล์ดีล็อกเอ็มสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
มากี่หกคนน่ะ
6 คนเอง ซ้อมแล้ว
ไม่ได้ไปเด้อทำงาน
ไม่เป็นไรวางแผน 14นับดูแล้ว14 15พี่น้อยเนี่ย รถ2 คัน เดี๋ยวรถวางวะนี่
เนี่ยพี่แบงหวังเอาพี่แบงไปได้เหรอทานข้าวเลย
โอเครถวางวะครับ
ครับ ไปเมื่อใดครับ
วันอาทิตย์
วันอาทิตย์นี้บ่
ครับ
อ๋อเดี๋ยวเราจะไปให้ก็ได้ครับ
นั่งเยอะคน
8 9 คนนั่นแหละ8 คน 9 คน
เอารถผู้ใดไปเด้
ก็รถอาผู้หนึ่งคันหนึ่งคันเดียวเท่านั้นละมีแค่นั้น
ไปด้วยกันจะคนครับ
10 กว่าคนหนึ่ง
อ๋อ10 กว่าคนเนาะ
คันละ8ได้ไหม
อันนั้นน่าจะได้6-7 คน
ไม่ได้คน
ถังน้ำไม่ต้องเอาไป
ซื้อน้ำมาด้วยแล้วน้ำคนเหรอ
ครับถังน้ำไม่ต้องเอาไปหรอก
พี่เต้ไม่ได้ไปเนาะ
พ่อแม่เดียว
พี่ทำงาน เต็งเลยฮะ
เต้จักรอบครับวันอาทิตย์
รอบเดียวรอบเดียว
อ๋อรอบเดียว
เอ้ยกี่โมงเต้กี่โมง
สุดท้ายบ่าย 3
ไป 3 เองไปเที่ยง
กลับไปตอนเช้าก็ได้เนาะไปเบิ่งคลิปอื่นนะ
ไปเที่ยงไปเที่ยง
เที่ยงทัน
ไปได้บ่ายวันนี้ต้องไง
เพราะว่าคู่แรกมันก็ปาแล้วเที่ยงกว่า คู่แรกมันเขียนก็จริงว่าเที่ยงแต่
เที่ยงก็ได้
เขาไม่เตะเที่ยง
เตะบ่าย 3
แล้วเขาก็เตะเที่ยงเกือบบ่ายโมง
เที่ไปไหมเนี่ย เที่ไปไหมเนี่ย
บริครับนักกีฬามีแต่ผู้
ไอ้นั่นเหรอ
สันใหญ่ๆครับ
ไอ้น้องคนที่มาได้
พี่น้อง
มันที่มีลุงอ่ะไม่มีในแปลกลูก
นะครับ
ใคร
ไอ้น้องคนที่มีลุงมานั่นน่ะไอ้ที่มาได้หมวย
มีลูก
มีลูก
ครับ
มาไหม
ไม่รู้เพราะว่าผมนับ
ไอ้น้องทำบุญนะ
พี่เต้ยไปแล้ว นับเต้ย มันเจ็บ ทีแรกมันว่ามันจะไปแต่ว่าไม่รู้ว่าจะได้เตะไหม
เตยไหวอยู่แล้วไอ้เตยน่ะ
ใจมันได้อยู่แล้วแต่ว่ามัน ไม่อยากเตะกับบางบ้า
มันเป็น
ทีมเก่าเขา
ทีมเก่า
แต่ถ้าคนเป็นแบบนี้ก็คงต้องได้เล่นเพราะว่าคนมันไม่มี
บางบาก็ไปเดี๋ยว
นี่แหละไปเจอบางบา
โอ้ยังไม่ได้เคยเห็นบางบาอยู่เขาว่าสาวงามจ้ะ
จับไปแล้ว
เอาบ่ เห็นไอเห็นได้ไอ TikTok ไหมครับแต่ว่ายังไม่ได้เคยเห็นของแท้ แต่ว่าเป็นจังไดบ่
หมงไงทีเดียว หมงที่หัวไปเลย ดูถึงหัวก็เจ็บอ่ะ
มาถึงไก่เขาหลังโดด ไป
มวยม้าไม่ได้ไปนะ มาร์ค
ทำงาน
นี่พี่อยู่คนย้อยต่างหากเนาะพี่ตากบาลเราไปทำงานเนี่ย
เหนื่อยแล้วเหรอ
โอ้ยเขาอยู่10 กว่าปีแล้วเนาะ เขาพอแล้วเนาะ
ไปถึงบ้านเรียบร้อยคือสั่ง
คนใหม่มาใหม่ก็หาคนไม่ได้
รออีกสัก2 ปีผมย้ายไปอยู่ด้วย
กลับบ้านมาดี
รถแดง
กลับบ้านมาดีโอ้ย
นะครับสนามเป็นเมื่อคืนนะครับ บรรยากาศดีอยู่ครับ สนามหญ้าเทียมมุนชานสเตเดียมครับนี่ MCP ครับสนาม MCP นะครับ เสียงก็บ่ดีผมเป็นหวัดนะครับผม นะครับ เอ้า
ตรงนี้ยุบ
มันจันได้ทำงานอีกโอ้นึกว่าจะได้หยุด
ทำไมล่ะ มันแดงไง
เอ้ามันแดงเนี่ยมันจัด
มันให้คนไหนไทยไปเสร็จ
แต่ว่าเอาโมออกตัดดีนะ
ตัดนี่เดี๋ยวคนดำออก
โอ้โห
ไอ้แกที่พาที่สุพรรณอะ
เราใหญ่ไปกระดึก เรื่อย
ไม่ชวนเกาหลีซ้อมไปไหนเมื่อ
ไปกลับบ้านนู่นแหละ
นี่ ได้กินแล้วขนมเนี่ย
โอเคครับ ทดลองกล้องนะครับ